สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูยี่อีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษาทุกวันศุกร์ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หกแล้วนะคะ ที่เราได้เรียนด้วยกันผ่านคลิปวิดีโอนี้ หวังว่านักเรียนคงไม่เบื่อครูนะคะสำหรับวันนี้ครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นักเรียนคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้การป้องกันโรคติดต่อนะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่องของความหมายของโรคติดต่อใช่ไหมคะแล้วก็การป้องกันโรคติดต่อที่สำคัญซึ่งเราเรียนเรื่องโรคไข้หวัดใหญ่ โรคตาแดงไปแล้วใช่ไหมคะอ่าสัปดาห์นี้นะคะเราก็จะเรียนด้วยกันอยู่สามโรคนะคะก็คือโรคไข้เลือดออกโรคหัดโรคอีสุกอีใสนั่นเองนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไป ดูหัวข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ นักเรียนคะก่อนที่เราจะมาเรียนในเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะครูยี่ก็มีเพลงมาฝากนักเรียนนะคะเพลงนี้ชื่อว่าเพลง ไข้เลือดออกนั่นเองนะคะถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ
บางคนรู้บางคนไม่รู้เป็นไข้เลือดออกอยู่โอกาสตายสูง ยุงลายนะไม่ใช่นกอยู่โอกาสตายสูงมาช่วยกันทำลายมาช่วยกันป้องกัน ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ยุงลายมันชอบดำเปียกหอยเกาะกันเป็นร้อยผ้าห้อยดำดำเปียกชื้นกระปุกกระป๋องกระแป้งมีน้ำแค่พื้นมันก็ยังฟักฟื้นยุงตัวเดียวไข่ห้าร้อยฟองผิวน้ำนิ่งๆคอโป่งยุงชอบไข่มาขัดไข่กันไหมพวกมันจะได้ตาย ต้องปิดฝาหรือหาตะข่ายที่ที่มาลอยไว้ลูกน้ำก็ไม่เป็นยุง ถ้ารักพระดูแลห้องน้ำพระบางในน้ำที่ปลูกพลูด่างในอ่างก็มีลูกน้ำโรงเรียนโรงเรียนโรงงานโรงทำขอย้ำโรงพยาบาลก็ตามใหญ่ที่พักพิงยุงฆาตกรขยะมีน้ำนั่นแหละตัวดีดูแลหน่อยสิจะได้ไม่เกิ ดลูกน้ำถ้าเราเป็นไข้ยุงกัดเราไปคนอื่นเป็นตามเพราะยุงเป็นพาหะนำเอาเชื้อไปแพร่กระจายบางคนรู้บางคนไม่รู้เป็นไข้เลือดออกอยู่โอกาสตายสูง ยุงลายนะไม่ใช่นกยูงโอกาสตายสูงมาช่วยกันทำลายมาช่วยกันป้องกัน ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก ไม่ให้เป็นไข้เลือดออก
เป็นยังไงบ้างคะเพลงเมื่อกี้ใครเป็นคนร้องเอ่ยพี่ติ๊กชิโร่ใช่ไหมคะอ่าโอเค นะคะวันนี้นะคะเราก็จะเรียนในเรื่องของโรคไข้เลือดออกนั่นเองนะคะหัวข้อที่หนึ่งก็คืออ่าเรามาดูสาเหตุการติดต่อกันดีกว่านะคะก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสใช่ไหมคะแล้วก็ติดต่อโดยมียุงลายเป็นพาหะนำโรคนะคะซึ่งยุงลายเนี่ยมักจะหากินในเวลากลางวันแล้วก็กัดผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้เลือดออกนะคะแล้วนำเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยไปแพร่ให้กับผู้อื่นนั่นเองนะคะอ่าเหมือนอย่างในภาพนี้นะคะยุงลายก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะท้องท้องเขานี่ก็จะลายๆนะคะอ่ะ อ่าเรามาดูการติดต่อของโรคไข้เลือดออกกันดีกว่านะคะเกิดจากยุงลายตัวเมียนะคะโดยเฉพาะตัวเมียนะอ่าไปกัดผู้ป่วยที่เป็นไข้เลือดออกนะคะจากนั้นยุงลายที่มีเชื้อไข้เลือดออกเนี่ยก็ไปกัดกับคนปกตินะคะไปดูดเลือดคนปกตินะคะทำให้คนที่โดนกัดเป็นไข้เลือดออกนั่นเองนะคะ เรามาดูอาการกันดีกว่าค่ะก็คือมีไข้สูงอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็นานหลายวันเบื่ออาหารปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะคะแล้วก็ปวดท้องอาจมีจุดเลือดเล็กๆตามร่างกายนะคะทายอุจจาระอาจจะเป็นสีดำหรือมีเลือดปนออกมาในช่องในช่วงระยะไข้ลดผู้ป่วยจะมีอาการกระสับกระส่ายนะคะมือเท้าเย็นรอบปากก็จะเขียวนะคะอาจมีอาการปวดท้องอ่ะอาจมีอาการปวดท้องมากก่อนจะมีอาการช็อกชีพจรเนี่ย เบาเร็ว ความดันต่ำนั่นเองนะคะ เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการกันดีกว่าค่ะ หนึ่งหากมีไข้สูงติดต่อกัน สองถึงสาม วันและมีอาการคล้ายอาการของโรคไข้เลือดออกไม่ควรกินยาลดไข้เองนะคะควรรีบไปพบแพทย์ทันทีสองรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองนะคะสามปฏิบัติตนตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะ การป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของโรคนะคะ หนึ่ง ระวังไม่ให้ถูกยุงลายกัดโดยไม่เข้าไปเล่นในที่มืด อับ ทึบนะคะ แล้วก็ในห้องที่ไม่มีมุ้งลวดเนี่ยควรนอนกางมุ้งอยู่เสมอนะคะ สอง ทำลายแหล่งน้ำขังซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในบริเวณบ้านโรงเรียนชุมชน ใส่เกลือหรือทรายเคมีนะคะอะเบตทรายอะเบตนั่นเองนะคะ ในภาชนะที่มีน้ำขังในบ้านอย่างเช่นพวกแจกันดอกไม้ จานรองขาตู้กับข้าวเพื่อป้องกันยุงลายไม่ให้วางไข่อ่าวิธีคล้ายๆในเพลงที่ฟังเมื่อกี้เลยใช่ไหมล่ะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สาม สาม ปฏิบัติตามมาตรการ ห้าป นะคะ ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ห้าป ปที่หนึ่งก็คือปิดคือปิดฝาพยัญชนะที่มีน้ำขัง เช่นพวกโอ่งบ่อซีเมนต์ในห้องน้ำนะคะ ป้องกันการวางไข่ของยุงลายนั่นเอง อ่า ปที่สองก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำในภาชนะที่มีน้ำขังเสมอเพื่อป้องกันยุงลายวางไข่อย่างเช่นแจกันดอกไม้จานรองกระถางต้นไม้นั่นเองนะคะ อ่าสาม ปที่สามนะคะก็คือปล่อยอ่าปล่อยปลาเช่นปลาซอปลาหางนกยูงลงในภาชนะที่มีน้ำที่ไม่สามารถปิดฝาได้เช่นพวกอ่างบัวบ่อปลานะคะเพราะว่าปลาหางนกยูงเนี่ยจะช่วยไปกินลูกน้ำยุงลายนั่นเองนะคะ ปที่สี่ก็คือปรับปรับอะไรปรับในที่นี้ก็คือปรับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้โปร่งสว่างโล่งนะคะอย่างเช่นตัดหญ้าที่มัน รกอ่าตัดแต่งกิ่งไม้เปิดหน้าต่างให้บ้านอ่าเปิดหน้าต่างในบ้านให้สว่างนะคะ ต่อไปเรามาดูปอที่ห้าก็คือปฏิบัติปฏิบัติคือปฏิบัติการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายนะคะในทุกๆเจ็ดวันอย่างเช่นอ่าเราอาจจะเปลี่ยนน้ำแจกันทุกๆหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะคะหรืออาจจะเทน้ำรองขาตู้เย็นทุกๆเจ็ดวันนะคะ ต่อไปเรามาดูโรคข้อที่สองกันดีกว่าค่ะนั่นก็คือโรคหัดนะคะอ่าโรคหัดสาเหตุของการติดต่อนะคะสาเหตุและการติดต่อนะคะเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะติดต่อได้โดยการไอหรือจามรดกันนะคะรวมทั้งการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายหรือเสมหะของผู้ป่วยจากการใช้สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัวร่วมกับผู้ป่วยหรือเล่นคุกคี ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดนั่นเองนะคะ อย่างในภาพนี้นะคะก็คือการไอหรือจามโดยไม่ปิดปากนะคะการดื่มน้ำแก้วเดียวกันแล้วก็การใช้ภาชนะร่วมกันทำให้ติดโรคหัดได้นะคะ อ่าต่อไปนะคะเรามาดูอาการกันดีกว่าค่ะเริ่มด้วยการมีไข้น้ำมูกไหลนะคะไอตาแดงมีขี้ตามากนะคะแล้วก็ตาเนี่ยก็จะแฉะ สู้แสงไม่ค่อยได้นะคะมีจุดสีขาวเล็กๆนะคะในปากหลังจากนั้นประมาณ สามถึงห้า วันนะคะจะมีผื่นนูนแดงขึ้นที่ใบหน้าลำตัวแขนขาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะไข้จะเริ่มลดแล้วก็ผื่นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ำนะคะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์นะคะ จึงจะจางหายไปนั่นเอง เรามาดูวิธีปฏิบัติตนเมื่อมีอาการดีกว่าค่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะก็คือรับประทานยาลดไข้นะคะแล้วก็หมั่นเช็ดตัวเป็นระยะระยะนะคะถ้าไข้ไม่ลดสองพักผ่อนให้เพียงพอ สาม ดื่มน้ำมากๆนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ร่างกายเนี่ยขาดน้ำนะคะรับประทานอาหารอ่อนๆนะคะที่มีคุณค่าเช่นโจ๊กใส่ไข่นะคะเพื่อ จะได้ย่อยง่ายนั่นเองนะคะ อ่าสี่อยู่ในที่ที่มีแสงสว่างน้อยเพื่อลดอาการระคายเคืองตานั่นเองนะคะ ห้าใช้คาลาไมน์ ทาผิวเพื่อบรรเทาอาการคันนั่นเองนะคะ เรามาดูการป้องกันการติดต่อแล้วก็การแพร่กระจายของโรคดีกว่าค่ะเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะคะก็คือแยกผู้ป่วย และแยกสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของผู้ป่วยนะคะไม่ให้ปะปนกับผู้อื่น สอง ไม่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยโรคหัดจนกว่าจะแน่ใจว่าหายแล้ว สาม เมื่อหายป่วยควรทำความสะอาดเครื่องนุ่มห่มที่นอนให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ สี่ ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงด้วยการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพอนั่นเอง เรามาดู โรคที่ห้ากันดีกว่านะคะนั่นก็คือโรคอีสุกอีใสนะคะ สาเหตุแล้วก็การ ติดต่อนะคะเกิดจากเชื้อไวรัสเนี่ยติดต่อกันได้จากการไอจามหรือว่าการหายใจลดกันนะคะการสัมผัสร่างกายของผู้ป่วยโดยตรงหรือการใช้สิ่งของร่วมกับผู้ป่วยนั่นเองนะคะ เรามาดูอาการดีกว่าค่ะคืออ่าอาการก็จะมีไข้ต่ำเบื่ออาหารอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะมีผื่นแดงราบขึ้นตามตัวนะคะแผ่นหลังใบหน้านะคะรวมทั้งแขนขาจากนั้นตุ่มแดงราบจะเป็นตุ่มนูนใสนะคะมีอาการคันแล้วก็ตกสะเก็ดในที่สุดนะคะ เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนเมื่อมีอาการป่วยกันดีกว่าค่ะหนึ่งก็คือเมื่อมีไข้สูงให้รับประทานยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้นะคะ สอง พักผ่อนอย่างเพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำมากๆนั่นเอง สาม ดูแลรักษาผิวหนังให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ สี่ ถ้ามีอาการคันมากควรใช้ยาแก้คันเพื่อลดอาการคันนั่นเอง ห้า ไม่แกะหรือเกาตุ่มเพราะจะทำให้ติดเชื้อได้นะคะ เรามาดูการป้องกันการติดต่อแล้วก็การแพร่กระจายของโรคกันดีกว่าค่ะ หนึ่ง ไม่เล่นคุกคีกับผู้ป่วยนะคะ เพราะจะทำให้ติดโรคได้ สอง ดูแลรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สาม ผู้ป่วยควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปใกล้ชิดกับผู้อื่นและปิดปากหรือจมูกทุกครั้งเมื่อไอหรือจามนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโรคนั่นเอง สี่ ฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคอีสุกอีใสนะคะ โรคติดต่อเนี่ยสามารถป้องกันได้ด้วยการเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติตนในการป้องกันโรคอย่างถูกต้องนะคะ รู้จักดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนั่นเองนะคะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เนื้อหาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ